คลิปนี้พามาเที่ยวถ้ำอีกแล้วนะครับถ้ำพญานครครับทุกคน ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ มาที่จุดบริการนะครับ อันนี้ต้องซื้อตั๋วก่อนขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ต้องซื้อตั๋วก่อนไหมครับ
เออ ใช่ต้องซื้อตั๋วก่อนค่ะ
ได้ตั๋วมาจากอุทยานนู้นแล้วครับ
มีมาโชว์ให้ไหมคะ
ครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ผมได้ตั๋วมาแล้วนะครับ ทุกคน นี่ครับ
จะเดินหรือนั่งเรือคะถ้าเดินระยะทาง2 กิโลเมตรขึ้นด้านบนนี้ค่ะ
เดินอ๋อเดิน
แต่ถ้านั่งเรือไปก่อนจะเดินประมาณครึ่งกิโลเมตรค่ะ
นั่งเรือไปยังคิดค่าบริการยังไงครับ
เออเป็นเหมาลำนะคะลำละ400 บาทไปกลับค่ะ
โอ้ลำละ400ใช้เวลากี่ชั่วโมงอะครับ
จากไหนคะ
จากที่
ถ้าเดินหรือว่าไปเรือ
ถ้าเดินนะครับ ถ้าเดิน
ถ้าเดินจากตรงนี้ถึงถ้ำประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะคะ
1 ชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าไปเรือ
ไปเรือก็จะเดินแค่ประมาณ500 เมตรก็สักประมาณ30 นาที
น่าจะ
นะคะ
ถ้าไปเรือนี่ต้อง
ต้องจ่ายค่าเรือเพิ่มค่ะติดต่อทางด้านนู้นได้เลยนะคะ
โอ้ตรงนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคได้ครับขอบคุณครับครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่แจ้งบอกให้ไป เช่าเรือนะครับ ติดต่อเรือขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ติดต่อเรือครับ
ค่ะ
นะครับ
มากี่คนคะ
คนเดียวครับวันนี้ลุยเดี่ยวครับ
ค่ะ400 บาทจ้า
ครับได้เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะทุกคน
อ่า
เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปนะครับ
โอ้ยน้องมีแบงค์ย่อยไหม
ไม่พอครับเมื่อกี้ดูอยู่
ไปดูที่มีถอน
ครับ จ่ายค่าเรือก่อนทุกคน วันนี้ลุยเดี่ยวอีกแล้ว นะไปขึ้นเรือที่ตรงไหนครับเนี่ย
ลงชายหาดได้เลยค่ะ
โอ้ด้านนู้นนะครับ
เดี๋ยวถอดรองเท้าลุยน้ำน้อยนึงเดี๋ยวค่ะกลับ
โอเค
ตรงนู้นมีที่ล้างเท้าอะค่ะ
โอเคครับ
ลงได้เลยค่ะ
ครับไปได้เลยใช่ไหมครับ
จ้ะลงได้เลยค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลงเรือกันครับ นี่ได้ตั๋วมาแล้วเบอร์15ทุกคน ถ้ำพญานคร ถ้ำพญานครเดี๋ยวผมให้ดูประวัติก่อนนะทุกคน เป็นอยู่ในเขตอุทยาน300ยอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับเขาบอกสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับทรงเสด็จมาประทับนะครับพระราชทานนามว่าพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์นะครับนี่ใน สมัย สมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไป นั่ง เรือไป ถ้ำพญานครกันทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายนี่ทุกคนนี่ตรงนี้ก็จะเป็น ด้านในก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะครับ ทุกคน นี่เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูตรงนี้นะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่าน่าจะเป็นพระที่นั่งหรือเปล่า นู้นทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปนั่งเรือตรงนู้นครับทุกคนนู่น ไปทุกคนลุยกันครับวันนี้มา ลุยเดี่ยวอีกแล้ว เดี๋ยวจะเก็บเงินกัน อ้าวแล้ว เขาบอกให้ถอดรองเท้าแล้วทุกคน อ้าวแล้วทีนี้ ทุกคนด้านนู้นก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ใครหิวก็โอ้โหบรรยากาศดีมากทุกคนดูวิวภูเขาครับทุกคนโอ้โห สุดยอด นู่นเรืออยู่ไกลๆนู้นทุกคน เราต้องไปนั่งเรือตรงนู้นนะครับ อ้าวเขาบอกให้ถอดรองเท้า เอาไงล่ะทีเนี้ย เอาละทุกคนลุยแล้วทีนี้ เดี๋ยวผมหาที่ถอดรองเท้าก่อน หลบเข้ามาในร่มก่อน เดี๋ยวนะทุกคนผมถอดรองเท้าก่อน เพราะมันต้องลงน้ำนะครับทุกคน เอาลุยแล้วทีนี้ เอาถอดรองเท้าแล้วลุยต่อทุกคน ไปกันเลยครับ นู่นเรืออยู่ไกลๆนู่นทุกคน เมื่อสักครู่เจ้าหน้าที่แจ้งบอกว่าถ้าไม่นั่งเรือ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเดินขึ้นไปบนเขาเนี่ยลูกนี้ครับทุกคน ต้องเดินข้ามเขาลูกนี้ไป แต่นี่มาผมมานั่งเรือครับ นั่งเรือแล้วก็ เขาบอกเดินอีกประมาณ500 เมตรนี่ทุกคนตรงนี้จะเป็นบรรยากาศ ของท่าเรือนะครับนี่ทุกคน โอ้นู่นทุกคนนู่นเรือจอดรอผมอยู่แล้วครับนู่นทุกคน เอาลำไหนแล้วเนี่ย ลุยเดี่ยวอีกแล้ววันนี้ นี่ถอดรองเท้าแล้วทุกคน เดินเท้าเปล่ามาลงชายหาดแล้วครับตอนนี้ เอาไม่เห็นมีใครมารับผมเลยเนี่ย พี่ลำไหนครับ นู่นลำนู้นนะครับโอ้โห อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหแล้วน้ำอยู่ลึกด้วย ว่าผมจะเปียกไหมเนี่ย โอ้เปียกแน่เลยทุกคน นู่นนะทุกคนลำนู้นเรือ แล้วผมจะเปียกไหมเนี่ย เดี๋ยวนะทุกคน นู่นเดี๋ยวผมดึงขากางเกงขึ้นก่อน เดี๋ยวดึงขากางเกงก่อน เอาละเรือนี่เรือลำนี้ครับทุกคนนี่ลำนี้ น้ำเริ่มขึ้นมาแล้วทุกคน <laughs> โอ้ ดึงขึ้นจนสุดแล้วเนี่ย <laughs> เปียกแน่เลย สวัสดีครับมาขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ผมขออนุญาตเขาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวไปอีกไม่ได้ จะเปียกแล้วเนี่ย ขึ้นด้านไหนครับเนี่ย
เนี่ยขึ้นบันไดนี่มีบันไดข้างนู้น
อ๋อ ขึ้นบันไดนี่ทุกคนนี่เรือ เหมาลำเลยผมวันนี้ครับทุกคน เอาขึ้น เดี๋ยวมันจะเปียกซะก่อนเอาขึ้นแล้วครับอึ๊บ มาแล้วทุกคน ไงขึ้นมาแล้ว คนเดียวครับวันนี้ครับ นี่ พี่คนขับท้ายเรือครับนี่คนนี้ครับ ไปทุกคนวันนี้เหมาลำครับคนเดียวเลยครับ ลุยกันทุกคน ลุยกันลุยกัน ไปแล้วทุกคนไปแล้ว โอ้เดี๋ยวเราต้องไปตรงนู้นใช่ไหมพี่ใช้เวลาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถ้าไม่รีบก็2 ชั่วโมงถ้าไหวก็ชั่วโมงครึ่ง
หมายถึงว่านั่งเรือไปตรง
อ๋อนั่งเรือ10 นาที
อ๋อนั่งเรือ10 นาทีนะครับพี่เขาบอกนะครับทุกคน ลุยกันเลยครับทุกคน แล้วเดินขึ้นไปกี่กิโลครับเดิน
430 เมตร
อ๋อ430 เมตรนะครับ ไปแล้วทุกคนนี่ครับ เอาแล้วครับไปแล้วครับ ลุยกันทุกคน วันนี้เหมาลำครับคนเดียวเลยครับ ยาวๆเลยครับ นี่ถ้าเราเดินไปเราต้องขึ้นเขาข้ามเขาลูกนี้ไปนะครับเมื่อสักครู่ที่พี่เจ้าหน้าที่ ตรงบริเวณที่จ่าย ตั๋วเขาบอกมานะครับ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับเสียงเครื่องยนต์ครับทุกคนแต่ผมขยับมานั่งหน้านิดนึง มันจะได้เสียงเครื่องยนต์จะไม่ดังครับทุกคน วันนี้เหมาลำครับทุกคน ขอให้ดูบรรยากาศทุกคน สุดยอด คนเดียวอีกแล้ววันนี้คนเดียวอีกแล้ว เดี๋ยวให้ดูด้านนี้ ทุกคนพี่โชเฟอร์ครับทุกคน เสียงเครื่องอาจจะดังหน่อยนะทุกคน แต่ลุยยาวๆไปเลย ให้ดูบรรยากาศครับทุกคน บรรยากาศครับ ไปแล้ว โอ้ยทุกคนได้ดูบรรยากาศสองข้างทางครับสวยครับสวยงามมากวันนี้อากาศดีครับท้องฟ้าเปิด อาจจะ เสียงเครื่องอาจจะดังหน่อยนะทุกคน ทุกคนโอ้นู่นตรงนู้นจะเป็นเวิ้งนะครับเวิ้งชายหาดนะครับ โอ้สวยสวยสวย สวยงามครับทุกคนสวยงาม วันนี้เหมาลำครับวันนี้เหมาลำคนเดียว แต่เครื่องอาจจะดังหน่อยนะทุกคน เครื่องดังแรงหน่อย สวยงามสวยงาม ไปเดี๋ยวไปเจอกัน ทางขึ้นชายหาดแล้วครับ นี่เสียงอาจจะดังหน่อยทุกคน นี่ทุกคนถึงแล้วครับนี่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราถึงแล้วใช่ไหมครับเนี่ย ถึงแล้วใช่ไหมครับ ถึงแล้วใช่ไหมครับถึงแล้วทุกคนนู้นครับที่เรือที่มีเรือจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับสวยครับวันนี้ ดูทุกคนดูบรรยากาศ นี่เดี๋ยวผมต้องขึ้นเรือตรงนี้นะครับเอ้ยลงเรือตรงนี้นะครับ ปีละตอนกลับผมต้องยังไงครับเนี่ย
เนี่ยตอนกลับก็ ให้เจ้าหน้าที่แจ้งตามเบอร์เรือเดี๋ยวก็วิ่งมารับ
อ๋อโอเคได้ขอบคุณ
บอกเบอร์ไว้บอกเบอร์เรือไว้เดี๋ยวก็มีวิทยุ
ครับผมโอเค เดี๋ยวไปแจ้งเจ้าหน้าที่ด้านบนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมลงเรือก่อนทุกคนถึงแล้วครับถึงแล้ว ผมเอารองเท้าไว้ไหนแล้วเนี่ย โอเค นะครับ เดี๋ยวลงเรือก่อนนะทุกคนลงเรือก่อน
เดี๋ยวลงไปล้างเท้านะมีที่ล้างเท้าแล้วใส่รองเท้าด้วยนะ
ครับครับผมครับ
ครับโอเคครับ
ครับนี่ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก
ครับครับ
อันนี้ลงได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
เดี๋ยวลงเรือก่อนทุกคนโอ้นี่ลงบันไดนี่ เดี๋ยว ลงบันไดลงบันได โอ้มือต้องถือรองเท้าด้วย <laughs> ชุบโอเคขอบคุณครับ นี่เรือนะครับเรือทุกคนนี่ผมลงมาแล้ว นู่นเดี๋ยวผมต้องไปติดต่อข้างบนนู้นนะครับ เดี๋ยวตอนกลับก็ค่อยมารอมาขึ้นเรือตรงนี้นะครับ ส่วนพี่เขากลับไปแล้วครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกัน พี่เขาแจ้งให้ไปล้างเท้าก่อนนะครับ น้ำเค็มทุกคนต้องไปล้าง เท้าก่อนใส่รองเท้าเดี๋ยวไปติดต่อด้านบนนู้นทุกคน ไปเดี๋ยวไปเจอกันด้านบนครับ โอ้มาลงตรงนี้ทุกคนเขาเรียกว่าหาดแหลมศาลานะทุกคน นี่เราต้องมาลงเรือตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้เขาเรียกว่าหาดแหลมศาลาทุกคน พี่ล้างเท้าตรงไหนครับ อ๋อโอเคนี่เดี๋ยวเราล้างเท้าตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้จะเป็นพี่เจ้าหน้าที่นะครับ นี่เราต้องมาล้างรองเท้าตรงนี้ก่อน เดี๋ยวใส่รองเท้าทุกคน โอ้ยผมลุยน้ำมาไม่ โอเค เดี๋ยวผมล้างเท้าก่อนทุกคน เดี๋ยวไปติดต่อ พี่เจ้าหน้าที่เขาก่อน สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ต้องยื่นอะไรบ้างไหมครับ
ตั๋วอุทยานนะคะ
ตัวอุทยาน อันนี้ใช่ไหมครับ
ตั๋วอันเนี้ยเดี๋ยว
ครับ
เวลาน้องเก็บไว้ภายในวันเนี้ยน้องไปถ้ำแก้วถ้ำไทรบึงบัวล่องคลองเขาแดงอะน้องไม่ต้องซื้อใหม่ใช้อันนี้ได้เลย
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ภายในวันนี้นะ
ครับ
จะมีน้ำมาหรือเปล่าคะเนี่ยต้องขึ้นเขานะไปกลับชั่วโมงกว่า
อ๋อ
เนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีขึ้นร้านซื้อน้ำสักขวดหนึ่งลงจากร้านเดินผ่านห้องน้ำเข้าห้องน้ำก่อนได้ข้างบนไม่มีห้องน้ำนะคะข้างห้องน้ำมันจะมีทางเดินขึ้น
ครับ ครับ โอเคแล้วบัตรไอเนี่ยบัตรเรือนี่ต้องยังไง
เดี๋ยวเวลาจะกลับมาแจ้งเรือตรงนี้เดี๋ยวจะเรียกเรือให้
ครับครับโอเค
นะโอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ ไปทุกคนแล้วขึ้นตรงไหนครับเนี่ยทางขึ้น ตรงนี้
น้ำมีแล้วใช่ไหมคะ
ยังฮะเดี๋ยวไปซื้อน้ำก่อนกันนะ
ค่ะแล้วลงจากร้านนะขวามือเห็นไหม ผ่านห้องน้ำข้างห้องน้ำมันจะมีทางเดินขึ้น
โอเคครับขอบคุณครับ พี่เจ้าหน้าที่บอกให้ไปซื้อน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนครับเดินเหนื่อยครับทุกคน เอาละทุกคน ไปเดี๋ยวลุยกัน นี่จะเป็นบรรยากาศ ทางก่อนที่เราจะเดินขึ้นนะครับ ถ้ำพญานครนะครับทุกคน กุยบุรีครับ300อุทยานอยู่ในอุทยาน300ยอดครับ จังหวัดประจวบครับทุกคน พาทุกคนมาเที่ยวชมกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปซื้อน้ำก่อนนะทุกคน นี่ได้น้ำมาแล้วทุกคน เขาบอกให้ถือน้ำขึ้นไปด้วยครับ เดี๋ยวต้องเดินขึ้นเขาแล้วจะเหนื่อยนะครับทุกคนจะหิวน้ำครับ เมื่อกี้ผมก็แวะเข้าห้องน้ำไปนี่ทางขึ้นแล้วครับทุกคน นี่เราต้องเดินขึ้นทางนี้นะครับ พี่ขึ้นไปด้านนี้ใช่ไหมครับ นี่พี่เจ้าหน้าที่ถามพี่เจ้าหน้าที่ เมื่อสักครู่พี่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าประมาณ 450 เมตรนะครับเดินขึ้นไปทุกคน ไปลุยกันทุกคน คนเดียวอีกแล้ววันนี้ เสียงธรรมชาติเสียงจักจั่น นู่นด้านหน้าก็จะเป็น นักท่องเที่ยวนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกัน ลุยกันทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขึ้นไปไกลไหมครับ
ไม่ไกลค่ะ
ไม่ไกลนะครับ
ใช่ค่ะ เดินไปอีกประมาณเท่าไหร่นะ180 เมตร
โอเคครับขอบคุณครับนี่เป็น
สวยค่ะ เข้าไปข้างในเย็นสบาย
ครับผมครับขอบคุณครับเป็นเพื่อนๆนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาท่องเที่ยวด้วยกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับด้านบนเลย ฮัลโหล สวัสดีครับ เจอชาวต่างชาติด้วยกัน โอ้เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปตรงนี้ครับ เดินกันไปยาวๆทุกคนเขาเดินลงกันหมดแล้วผมจะเพิ่งเดิน ขึ้นเลยเนี่ย โอ้ยแล้วไม่มีใครตามผมมาเลยเนี่ย ดูทุกคน เอาคนเดียวก็คนเดียวลุยเลย ลุยกันยาวๆไป นี่ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายทางขึ้นนะครับทุกคน เขาบอกว่าถ้ำพญานครนะครับอีก430 เมตรนะครับทุกคน นี่มีป้ายบอกครับ430 เมตรตรงนี้จะเป็นป้ายเตือนนะครับ สำหรับท่านที่มีโรคประจำตัวโปรดพิจารณาก่อนขึ้นนะครับ นี่ก็มีป้ายเตือนครับนู้นทุกคนเดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปบนนู้นครับ โอ้โหเอาอีกแล้ว ขึ้นเขาอีกแล้วต้องเดินเรื่อยๆทุกคน มองในกล้องอาจจะไม่สูงนะครับแต่ของจริงนี่ทุกคนโอ้นู่นนะครับนู่นด้านบนนู่นเลยครับนี่เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนนี้ครับ เอาละเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับวันนี้430 เมตรโอ้ใช้ได้อยู่ น่าจะสูง ไปเดินกันทุกคน โอ้โหแล้วไม่มีใครตามผมมาเลยทุกคนดู เงียบมากเลย นี่ดูเขาก็จะมีราวจับบันไดตรงนี้ให้นะครับนี่เขาจะทำที่จับไว้ให้ทุกคน ดีครับสะดวกดี เนี่ยเขาจะมีราวกั้นอย่างนี้นะครับ ราวกั้นยาวตลอดแนวเลย เดินเรื่อยๆไปถอดแมสก่อนร้อน หายใจไม่ทัน ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนครับ ระหว่างทางก็จะมีป้ายอย่างนี้บอกนะครับ เป็นป้ายบอกสัตว์ ที่อยู่ที่นี่นะครับเป็นอะไรเนี่ย ค้างแว่นถิ่นใต้ เจ้าหางยาวสวมแว่นนะครับ อันนี้ก็เป็น พันธุ์ของลิงที่อยู่บนเขาแห่งนี้นะครับ ไปทุกคนจะไปกันต่อครับ ผมเดินมายังไม่ถึง100 เมตรแล้วครับเนี่ย เริ่มหอบแล้วทุกคน ขออภัย FC ด้วยครับ เสียงหอบเข้านิดนึงนะครับ ต้องค่อยๆเดิน นี่จุดนี้ก็จะบอกว่า ระยะทางก็จะเหลืออีก380 เมตรครับทุกคนนี่ จะมีป้ายเตือนบอกงี้ บอกระยะทางนู้นทุกคน ต้องขึ้นตรงไปนู่น ไปลุยกันลุยกันยาวๆไป ยังไม่ต้องพัก ขึ้นกันต่อไป มองในกล้องอาจจะไม่สูงนะทุกคนแต่ของจริงโห สูงมาก เดินชันครับ แต่ก็มีสะดวกครับมี เขาทำเป็นหินเป็นปูน ทำเป็นบันไดชั้นๆไว้ให้ครับ ไม่ลื่นครับ ไปกันต่อ มีป้ายบอกครับ อีก280 เมตรทุกคน โอ้ยนู่น ดูทางขึ้น เขาบอกที่นี่จะเป็นเขาหินปูนนะครับที่เนี่ย ที่ถ้ำพญานครเนี่ยหินพวกเนี้ยก็จะเป็นหินปูนทั้งหมดนะครับ โอ้ยน้ำลายเหนียวเลยทุกคน ไปเดินกันต่อทุกคน โอ้ยหอบ ด้านท้ายนี่จะเป็นจุดพักนะครับ ไม่มีเสียงพากแล้วทุกคนเหนื่อย ไปลุยกันทุกคน ถอดแมสแล้วใส่ไม่ได้ไม่ไหวหายใจไม่ทัน ลุย นี่ป้ายอีกแล้วครับ ป้ายบอก230 เมตรทุกคนนู่น โอ้โหครึ่งยังไม่ครึ่งเลยเนี่ย ไปลุยกัน พักกินน้ำก่อนทุกคน โอ้มีนาเจ้าหน้าที่เขาถึงให้ซื้อน้ำขึ้นมากินโห อย่างนี้นี่เอง อันนู้นเพื่อนๆนักท่องเที่ยวนะครับนู้นมายังไม่ถึงเหมือนกันครับ นู้นยังนั่งอยู่ที่ จุดนั่งพักเลยทุกคน เขามาก่อนผมอีกเนี่ย เขายังไม่ถึงเลย ไป เดี๋ยวลุยต่อทุกคน ไปกันไปกัน โอ้ยเหนื่อย ร้อน เอาทุกคนเจอป้ายอีกแล้ว เหลือระยะทางอีก180 เมตรทุกคน โอ้ย เหงื่อเป็นน้ำเลยทุกคน เหงื่อเป็นอาบน้ำเลยตอนนี้ โอ้ยนุ่นทุกคน ขึ้นไปด้าน นี่แค่ตอนขึ้นนะเนี่ยยังเดี๋ยวนึกถึงตอนลงอีกเนี่ยทุกคน ฮ่าชีวิตละทีนี้ ไปลุยกันต่อลุยกันต่อไหนๆก็ขึ้นมาแล้วไปให้ถึง ส่วนจุดตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกว่าเป็นบริเวณที่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ Phone Signal Area นะครับตรงนี้ นี่ใครตามผมมาเลยทุกคน เงียบมากเลยนะ ดู เกือบแล้วน่าจะเกือบแล้ว น่าอีกจะอยู่สักประมาณ100 กว่าเมตร ไปมาแล้วไปให้ถึง ลุยกันยาวๆไม่ให้ดูหน้าแล้วตอนนี้ผมมีแต่เหงื่อเต็มเลย ทุกคนผมเห็นป้ายแล้ว เหลืออีก80 เมตรทุกคนนี้80 เมตรแต่80 เมตรนี้จะเป็นทางลงนะทุกคน ตอนนี้เริ่มจะเป็นทางลงนะครับ ไป80 เมตร ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงจุดหมายแล้วทุกคน ไปกันต่อไปกันต่อ เดินลงนี่ดีหน่อยไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ ให้ดูบรรยากาศก่อน บรรยากาศระหว่างทางเดินทุกคน ถ้ำพญานครโอ้บรรยากาศดีครับต้นไม้ร่มรื่นดี ไม่ร้อนนะครับตรงนี้จะเป็นร่ม เดินอยู่ใต้ร่มไม้ทุกคนดู โอ้บรรยากาศดีมาก นี่เหลือ30 เมตรแล้ว ป้ายบอก30 เมตร ไปน่าจะถึงแล้วเนี่ย30 เมตร ไม่ไกลแล้วไม่ไกลแล้ว ว้าวถึงแล้วทุกคนนี่ทางลง ถ้ำพญานคร ผมเริ่มเห็นป้ายแล้ว นู่นทุกคนนู่นเห็นป้ายแล้วครับ ถ้ำพญานคร เริ่มเห็นป้ายแล้ว นี่ทุกคนตอนนี้ผมยังอยู่ตรงนี้เองเนี่ย เขาบอกคุณอยู่ตรงนี้เองครับ ป้ายถ้ำพญานครนะครับอันนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับนี่บอกถ้ำพญานครค้นพบเมื่อปี200กว่าปีมาแล้วนะครับ โดยพญาผู้ครองเมืองนครศรีธรรมราชขณะที่ขึ้นฝั่ง มาหลบ พายุนะครับถ้ำพญานครก็เป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ภายในมี3คูหานะครับโดย2คูหามีปล่องด้านบนทำให้เห็นด้านล่างครับมีต้นไม้ขึ้นอยู่จำนวนหนึ่งนะครับและเมื่อปี 2433 นะครับพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับพระราชประสงค์ที่จะเสด็จประพาสนะครับจึงโปรดเกล้าให้สร้างพระพาแบบจตุรมุขนะครับที่เนินกลางโถงถ้ำนะครับ และพระราชทานนามว่าพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์นะครับเมื่อเดี๋ยวสักครู่เราจะต้องไป ลงไปดูกันนะครับก็จะเป็น อย่างนี้นะครับพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์หน้าตาจะประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราลงไปดู ด้านในถ้ำกันทุกคนไปเดี๋ยวไปกันครับทุกคนไปลุย นี่เดี๋ยวเราต้องลงไปด้านนี้ นี่ป้ายทุกคน ถ้ำพญานคร ไปเดี๋ยวเราลงไป นักท่องเที่ยวกลับไปกันหมดแล้ว ผมมาลุยเดี่ยวอีกแล้ววันนี้ ตรงนี้จะเป็นทางลงนะครับ จะไม่ค่อย ลำบากเท่าไหร่ นู่นเดี๋ยวต้องลงไปตรงนู้นทุกคน เอาไปทางไหนแล้วเนี่ย น่าจะทางนี้ นี่จะเป็นทางลงครับ ให้ดูบรรยากาศกัน โอ้เงียบมากทุกคน ภาพน่าจะมืดนะในถ้ำ ไปลุยกันยาวๆนี่ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณปากถ้ำลงครับทุกคน นี่ตรงนี้จะเป็นทางลงทุกคนนู่นลงไปข้างล่างนู้นนะครับ นี่บริเวณนี้จะเป็นผนัง ถ้ำ ไปเดี๋ยวเราต้องลงไปต่อครับ ลุยกันลุยกันเลย นี่ทางลง ก่อนจะลงปากถ้ำนะครับตรงนี้ก็จะบอกว่าเป็น น้ำตกแห้งนะครับนู่นจะมีป้ายบอกว่าตรงนู้นนะครับจะเป็นน้ำตกแห้งนะครับที่ทุกคนดู จะเป็นชั้นๆลงมานะครับ นี่เขาเรียกว่าชั้นน้ำตกแห้งนะครับไปเดี๋ยวเราต้องลงด้านนี้ครับทุกคนลงไปด้านล่างครับ ไปลุยกันต่อ นี่ผมลงมาถึงห้องโถงด้านล่างแล้วทุกคนก็จะมีป้ายบอกตรงนี้นะครับว่าไปทางเข้าถ้ำพญานครนะครับทุกคนนี่ จะมีป้ายบอก ไปเดี๋ยวไปด้านนู้นกันทุกคน ถึงแล้ว ภาพอาจจะมืดหน่อยนะครับในถ้ำครับไม่มีไฟครับ มีแต่แสง ของดวงพระอาทิตย์ส่องลงมา จากช่องของ ถ้ำนะครับ นู่นทุกคนถึงแล้วครับ โอ้ถึงแล้ว ว้าว สวยครับสวยครับทุกคน ทุกคนดูมีแสงส่องลงมาสวยมากอะ บริเวณนู้นนะครับทุกคน บรรยากาศดีภายในถ้ำนี้เย็นมากทุกคนเย็นอากาศเย็นมากๆนี่ถึงแล้วทุกคน อากาศเย็นมากครับ มาถึงกันแล้ว นู่นก็จะมี แสงส่องลงมาด้านนู้นนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆถ้ำครับทุกคน เดี๋ยวผมลองไปอ่านประวัติตรงนี้ให้ ทุกคนดูนะครับ นี่ ถ้ำพญานครทุกคน นู่นมันจะมีนักท่องเที่ยวนั่งอยู่ นี่เขาบอกว่าเป็นพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์คือตรงนี้นะครับทุกคนเนี่ย เป็นพลับพลาแบบจตุรมุขนะครับ ของพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับสร้างขึ้นนะครับเนี่ย ดูบริเวณรอบๆดูบรรยากาศ ถ้ำพญานครด้านบนนู้นเขามาให้ขึ้นไปทุกคน ด้านนู้นไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกเป็นรอยจารึกพระหัตถ์นะครับนี่เป็นรอยจารึกตรงนี้นะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใกล้ๆ โอ้เขากั้นรั้วไม่ให้เข้าทุกคนนี่จะเป็นรอยปลาลึกนะครับนี่จะเป็นรอย จารึกนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นบริเวณภายในถ้ำนะครับนู่นเป็นผนังถ้ำทุกคน เสาหินเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณเสาหินนะครับทุกคน อยู่ด้านหน้าพระพานะครับ เป็นเสาหินที่อยู่ในถ้ำนะครับ นี่บริเวณนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งครับทุกคน มุมด้านหน้าอีกมุมหนึ่งครับ สวยงามครับทุกคนจะเป็นโถงกว้างมากทุกคนดู สูง ด้านบนก็จะมีช่อง แสงเข้ามาได้ครับทุกคน สวยกว้างมาก ให้ได้ชมบรรยากาศกันนะครับ ถ้ำพญานครนะทุกคน ใครมาท่องเที่ยวประจวบก็แวะมาเที่ยวกันนะครับถ้ำพญานครครับ อยู่อำเภอกุยบุรีนะครับอุทยาน300ยอดนะครับจังหวัดประจวบครับทุกคนสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับไปก่อนแล้วครับ ผมเดินทางกลับแล้วครับทุกคนกลับมาชายฝั่งแล้วนู่นที่ผมขึ้นมาทีแรกครับกลับมาแล้วครับทุกคน ใครมาประจวบอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ ถ้ำพญานครนะครับ อำเภอกุยบุรี300ยอดครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับทุกคน ไปก่อนครับ ถึงแล้วถึงแล้ว ท่าเรือเราดู ถึงแล้วถึงแล้ว โอเค ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ
บัตรให้ผมด้วยนะบัตร
อ๋อบัตร เก็บไว้ไหนแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวต้องเอาบัตรคืนพี่เขานะครับนี่คุณ1515นี่บัตร15 <laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
นี่พี่เขามาส่งแล้วนะครับเรือเดี๋ยวผมลงรถลงเรือก่อน ไปแล้วทุกคนถึงแล้ว ไป เจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับ ยุถึงโอ้ย ไปแล้วทุกคนลงน้ำแล้วไปลุยกันต่อ เรือที่ผมนั่งไปเมื่อสักครู่ครับบ๊ายบายครับ กลับแล้ว